คนนอนพอนั้นอินซูลินจะสมดุลร่างกายไม่เร่งเก็บไขมัน แต่คนนอนน้อยอินซูลินจะดื้อค่ะ และร่างกายจะเข้าสู่โหมดสะสมพลังงาน ดรเจถอนฟรังกล่าวว่า การอดนอนเท่ากับฮอร์โมน ความอยากอาหารพุ่งค่ะ โดยเฉพาะอยากของหวาน ตอนบ่ายหรือดึก จากงานวิจัยของ Annals of Internal Medicine ในปี สองพันสิบ พบว่า คนที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงต่อคืน ลดไขมันได้น้อยกว่าคนที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ปลาขอแนะนำชุด Feel Great ช่วยคุมอินซูลิน และลดความอยากอาหารตอนกลางคืนได้ดี พอนอนดีขึ้น ร่างกายก็จะเผาผลาญได้แบบไม่ต้องอด อยากลดหุ่นให้ไวขึ้น แค่นอนให้ถูก แล้วก็เลือกกินให้ถูกค่ะ สนใจชุด Feel Great ทักพี่ปลามานะคะ ที่ bio หน้าช่องตรงนี้ชี้ลงได้เลยนะ